สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
เออสวัสดี เอฟ ซี
ครับเอา เอฟ ซี ทางช่องบอกให้ตามก่อนมื้อหนึ่งเนาะเพราะว่าเห็นคอมเมนต์เข้ามาเยอะว่าอ่าแม่เพิ่นก็ซื้อบ่ทันบางเที่ยก็อั้นก่อนลางคนก็ซื้อนำร้านค้าทั่วไปเนาะลาวพัฒนานี่แหละครับเอาลองเบิ่งครับงวดนี้มาเรียบร้อยแล้วครับนี่แหละครับพ่อใหญ่ให้มาจักงวดแล้วพ่อใหญ่
นี่ในงวดที่ห้า
งวดนี้งวดที่ห้าติ
ให้ นี่งวดสี่ผ่านมาว่าหั่นหลุดงวดเดียว
งวดงวดเดียว ให้ห้างวด ให้ให้สี่งวด
สี่งวดหลุดงวดหนึ่ง
เข้าเข้าสามงวดหลุดงวดหนึ่งงวดที่ห้ามาแล้ว
นี่งวดที่ห้า งวดที่ห้านี่ต้องเข้าอีกละ
งวดที่ห้าต้องเข้าอีก
อืมมื้อนี้
งวดนี้มีเลขวิ่งให้พร้อมบ่พ่อใหญ่
งวดนี้มีเลขวิ่งให้พร้อม
ครับ
เลขวิ่งนี่มันสิเข้าคู่งวดเลยยังบ่ได้ลงให้จักเที่ย
โอ้บาดนี้
มีมีทุกงวดเลย
เลขไทยก็ให้คือกันบ่พ่อใหญ่
เลขแท้ก็จะให้เลขวิ่งบาดนี้
คลิปต่อไปเนาะเป็นอูน้ำชัย
เออตะกี้ คลิปต่อไปคลิปเป็นเลข
เลขไทยอูน้ำชัยจะให้เลขวิ่งเด้อบาดนี้ครับ
เลขไทย บ่ได้ให้เลขวิ่งเที่ยเกิดมันออกออกคู่เที่ยเลยเลขตัวเดียว
แม่นโอ้เสียดายเอาบาดนี้ได้คำนวณได้นี่ล่ะก็สิเป็นเซียนเซียนใหญ่ก็ต้อง
เฮ็ดไปเรื่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆว่า
ซ้อมเบิ่งก่อนเนาะพ่อใหญ่ เออซ้อมเบิ่งก่อน
สังเกตเบิ่งว่ามันออกเฮาเฮ็ดเลขมานี่มัน
เฮ็ดมาจักงวดก็ลองเบิ่งงวดใดมันเข้า
แนมเบิ่งแล้วว่าเลขตัวเดียวมันออกตลอดจะให้เลขวิ่งไปเลยบาด
อืม ให้เลขวิ่งไปเลยเอานี่งวดเก่าแม่นบ่พ่อใหญ่
ตัวเดียว บ่
อันนี้ออนำโชคมักออนำโชคมักตัวนี้พ่อใหญ่มักสี่หกอูน้ำชัยมักแปดสี่เข้าสองเจ็ดตรงๆบ่ต้องกลับเลยแม่นบ่พ่อใหญ่
อืมเลข สองเจ็ด กลับงวดนี้บ่ได้กลับ
งวดนี้บ่ได้กลับงวดนี้บ่มีเลขวิ่งครับงวดต่อไปมีให้ครับเอาจัดเลยเบิ่งฉบับนี้ซะก่อนเนาะสูตรอันคำนวณพ่อใหญ่เลขติดอยู่นี่นี่สามารถเอาจับใส่กันได้ครับเนี่ยเลขลาว
เข้าตรง ให้วิ่งหก
วัน ให้วิ่งหกวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสิบแปด
วิ่งหก เลขเล่าเด้อ
เลขลาวครับนี่แหละครับวิ่งหกเม็ดเดียวไปเลยอันนี้ก็เป็นเลขมีเห็นสิจับคู่ได้สี่ตัวสามตัวลองเบิ่งมีเห็นสุกงวดครับครับอยู่ไฮไลท์ของเฮาที่เด็ดก็อยู่เจ็ดตัวนี่แหละครับ เอฟ ซี ทางช่องก็ถือนำเนาะมื้อคืนก็บ่น้ำใช้กับพ่อใหญ่กับออมนำโชคก็ต้องขอบคุณเนาะพ่อใหญ่
ขอบคุณเด้อ
ที่
ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้เพิ่นมีน้ำใจมาให้
มีน้ำใจมาให้
ขอบคุณ
ครับบ่น้ำใช้ก็เห็นคอมเมนต์พ่อ เอฟ ซี หรือแม่ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาว่าบ่น้ำใช้คือบ่ลงเลขบัญชีพ่อใหญ่ไว้แหน่ก็บ่กล้าเนาะ
ค่ะ
ย้านแบบว่าโอ้เลขถูกก็มีแต่สิมาเอาเงิน เอฟ ซี จั่งซี้เนาะพ่อใหญ่
ย่านจังซั่นล่ะ
ก็เลยแบบอยากอาย
อืม
บ่กล้าครับให้
แต่ว่าก็
คอมเมนต์มาเองเลยครับเดี๋ยวผมจั่ง ให้ตามใจตามศรัทธาเนาะพ่อใหญ่
แนวทางก็สิให้ไปเรื่อยๆนี่ล่ะ
แนวทางให้เรื่อยๆครับ
ให้เรื่อยๆไปเรื่อยถูกเรื่อยๆไปเรื่อยนี่ล่ะ
ครับบ่ได้
จะปากันมาเบิ่งโลดต้องถูกแน่นอนเลยเลขไทยก็สิถูกก็คิดว่า
<laughs> ครับ พ่อใหญ่ก็บ่ได้หวังเงินหวังคำกับ เอฟ ซี ปานใดหวังแค่ให้ยอดวิวลูกหลานขึ้นเรื่อยๆเนาะ
เออ
ให้คนติดตาม
อันนั้นแล้วแต่
ครับแล้วแต่ใจศรัทธา
บ่ได้หวังบ่ได้เรียกร้อง
ครับ
แต่ว่าก็สิให้ไป
ให้เลข
ให้เลขไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆเนาะ ครับเอา
ทั้งไทยให้ทั้งไทยทั้งลาวนี่ล่ะ
ให้ทั้งไทยทั้งลาว
ให้วิ่งพร้อมบัดนี้แต่กี้บ่ให้วิ่งจักเที่ยบัดนี้มีมี
อืมมีเลขวิ่งพร้อม
สิให้วิ่งพร้อมบัดไปสังเกตว่าเอ้ยคันให้มาแต่เก่าสิถูกคู่เที่ยเลยเลขวิ่งตัวเดียว
นี่ครับ เลขวิ่งติ
เพราะว่ามันไปออกตัวเดียว
นี่แหละครับ เอาจับไว้ในเด้อบาดนี้ออนำโชคยับเข้ามาอีกตำลาวพ่อใหญ่ครับหนึ่งสิงหาคมหกสิบแปดวิ่งบนล่างหกเม็ดเดียวนี่แหละครับพ่อใหญ่ให้หกเม็ดเดียวสองตัวบนล่างครับเจ็ดสองศูนย์สองสามห้าแปดสี่เจ็ดสามเก้าห้าหนึ่งหกครับเลขกะวนเวียนอยู่ตัวเก่าเนาะพ่อใหญ่
ตัวเก่านี่แหละถ้า
เพราะว่างวดนี้สองเจ็ดที่มันออกมาเจ็ดสองนี่บัดพ่อใหญ่
ว่าจะสองแปดยังบ่ว่าตัวเก่ามันยังมาออกอยู่เด้
ยังว่าออกอยู่เนาะเสียดายครับ
เออ บ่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 นั่นแล้วบาดนี้บ่ว่าตัวเก่าตัวใหม่แล้วบาดนี้เพราะว่ามันออกมาแล้วเขาก็เขียนใส่คือเก่าอยู่
แม่น
เขาบ่ได้เก็บตัดทิ่มนะ
เอา เอาน้ำโชคมักตัวใดนี่นี่
มักหนึ่งหก
เอาอูน้ำใช่กับมักหนึ่งหกคือกันคันว่าจั่งซั้นเพราะว่าเลขมันวิ่งหกเนาะพ่อใหญ่
อืม อืม
มันก็สิมา <laughs> ในรูปแบบแบบนี้แบบเดิมบ่มาหกก็มาเก้าเพราะว่าเก้ากับหกเป็นพี่น้องกันพ่อใหญ่มักตัวใดบาดนี้
มักเนี่ยคือตัวอยู่นั่นล่ะนี่
มักแหน่ทั้งเที่ยนก็ไป
สามห้ากับ
สามห้าแปดสี่
แปดสี่นี่แหละ
ทั้งเที่ยก็ไป
มันออกสูงได้เลยเลขลาวนี่ออกสูงเลยเดะ
อืม ทั้งเที่ยก็ไปอั่นสี่ตัวเนาะพ่อใหญ่
อืม
บ่สี่ตัวก็สามตัวโอ้ตรงน่าลุ้นเด้อครับท่านผู้ชมนี่แหละครับพิจารณา
แต่ว่าสี่ตัวก็ให้อยู่เด้อแต่ว่าหากบ่ปล่อยให้ดอก <laughs> ย้าน
เพราะว่าญาติ เอฟ ซี ทางช่องว่าเนาะ
<laughs>
ครับ
เฮ็ดไว้แล้วสิซื้อเอาดอกคันมันถูกสิบอก
เอาไว้ นี่แหละครับพ่อใหญ่ก็จับเอาในนี่แหละครับท่านผู้ชมอยู่ที่ดวงหรือว่า เอฟ ซี จับถืกก็ถืกพ่อใหญ่จับถืกก็ถืกหรือพ่อใหญ่จับบ่ถืก เอฟ ซี จับถืกพ่อ เอฟ ซี ก็ถืกประมาณนี้เนาะ
อืม
นี่แหละครับมีเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าสูตรพ่อใหญ่ที่จับมาแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องมากก็จับได้เลยครับอยู่ในนี้ครับจับเป็นสี่ตัวสามตัวนี่แหละครับเอา พิจารณาเบิ่งนำกันครับ เลขตัวที่พ่อใหญ่จับมาติที่ว่าจะบ่ได้ให้ เอฟ ซี ซื้อบ่ได้เอาลงให้เบิ่งเนาะ
อืม
นี่แหละเนาะพ่อใหญ่เลขลาว
เลขสามตัว
สามตัวพ่อใหญ่ก็อยากลองคือกันงวดนี้บาดนี้เพราะว่าเขามาดูนี่แหละครับบ่ได้เขียนลงครับย่าน
<laughs>
เอฟ ซี ทางช่องว่าคือเอาให้หลายติติพ่อใหญ่
เออ ย้านเนาะ
แม่นนี่แหละครับพ่อเบิ่งคร่าวๆก็พ่อใหญ่จะให้เลขวิ่งติครับ วิ่งหกงวดนี้เอางวดงวดวันพุธที่สามสิบบ่พ่อใหญ่
อืม
มาเจ็ดอันนี้งวดที่
อืม
อันต่อวันวันที่สามสิบวันหยังก็ออน้ำโศกลงมาอีก
อันใด
สามสิบยี่สิบเก้ายี่สิบแปดงวดวันที่ยี่สิบแปดนี่ครับ
งวดที่
เลขออกสองหากับสองแปด
อืม
วิ่งแปดเอา
วิ่งวิ่งตัววิ่ง
งวดนี้
ยังมีอีกอยู่
แม่นงวดนี้หกเลยเห็นบ่พ่อใหญ่
<laughs> วิ่งวิ่งวิ่งหกเลย
ครับเอาตามกันต่อครับแนวทางตัวเลข หลากหลายเซียนหลากหลายสำนักเข้ามาครับ แต่ว่ามื้อนี้ลาวพ่อใหญ่มาเรียบร้อยแล้วครับ เอามักกะจัดขัดกะผ่าน
เลขลาวให้วิ่งหกแต่ว่าเลขไทยใส่วิ่งอยู่
เลขไทยก็จะให้วิ่งคือกันเนาะพ่อใหญ่เอาลองเบิ่งครับตำลาวพ่อใหญ่ครับ วิ่งบนล่างหกสองตัวบนล่างเจ็ดสองศูนย์สองสามห้าแปดสี่เจ็ดสามเก้าห้าหนึ่งหกเจ็ดคูณว่าพ่อใหญ่
อืม
ออน้ำโศกกับปูน้ำใส่มักหนึ่งหกล่มจะพัดเด้ออน้ำโศกพ่อใหญ่มักสามห้ากับแปดสี่พ่อใหญ่คิดว่าสามห้าแปดสี่นี่มาสี่ตัวได้บ่พ่อใหญ่คิดว่าหันลังเทียว่า
อืม
บ่แน่เนาะมันออกสูง
บ่แน่นอนเนาะ
มันออกสูงนะครับ ลองเบิ่งครับพิจารณาเบิ่งนำกันครับมักสี่ตัวก็คือให้ผมให้เบิ่งเบิ่งหันล่ะครับคร่าวๆสุดที่เอาออกมาให้ เอฟ ซี สองตัวก็มีประมาณนี้ครับนี่แหละครับก็บ่มีปิดบังเนาะพ่อใหญ่
โน
บอกทุกจุดทุกมุมเลยครับถ้าผิดพลาดหม้องใดก็ขออภัยทุกท่านครับอ่าชัดเจนให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เข้ามารับชมรับฟังครับเอาท้ายคลิปนี้มีหยังฝาก เอฟ ซี บ่พ่อใหญ่
งวดนี้ก็จะให้พลาดอีกแล้วบัดนี้ก็ได้ ให้มันถูก
ให้มันถูก
ให้มันถูกให้ได้เงินนำกัน
ให้ได้เงินนำกัน
ถูกหวยโลดมัน เพราะว่า
ถูกหวยรวยเงินครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ